สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาหลังเวทีก่อนอื่นต้องขอบคุณแจ็คจีก่อนเด้อนะครับแจ็คจีโอ้นะครับขอบคุณก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอามาขยายมาแซวกันสละวะนะครับล่าสุดนี่คุณยายาของน้องยายีนี่เดินทางมาชมนะครับมาชมหลานสาวเมื่อคืนนี่เรียนอยู่ไสเรียนอยู่จังหวัดนครพนมมาเป็นร้อยโลผุนได้พี่น้องเออมาหลังเวทีนะครับมาถาเบิงหลานสาวและที่สำคัญอุ้ยได้เห็นหลานเขยน้ำพี่น้องแจ็คกี้ก็แซวคักแซวแน่เนาะอืมพ่อหลานเขยหลานเขยหน้าตาเบิงหน้าตาก็สวยนะครับสวยคือน้องยายีนั่นแหละพี่น้องโอ้ผิวพรรณดีพี่น้องคนทางพุ่นนี่รับรองว่าผิวพรรณเข้าเจ้าดีหน้าตาสวยนะครับเดี๋ยวไปเบิงบรรยากาศหลังเวทีว่าเจมส์บอลเนี่ยสิถือแจ็คจี้นี่เผาซ้ำใดนะครับโอ้ยแจ็คจี้จัดหนักจัดหนักเลย
เออเออขนาดเพิ่นว่าแหละ
ถ้ายาปรุงห้องใจลอย เขาทอด
พุ่นโอ้นี่เพิ่นบอกภาษาบ้านเพิ่นนะเฮาอาจจะบ่รู้เรื่องนะพี่น้องเพราะว่า
ไม่
เพราะผู้ไทยบ่
คือกันนะล่ะ
ผู้ไทยคุณยายยาหยีเหมือนยาหยีมากเลย นึกว่าเลขสิบเอ็ดเลยคุณย่าเหรอคุณย่าเหมือนเหมือนกันมากเลย
เหมือนบอก
เหมือนนี่ดิฮะ โอ้ยเออ เฮ้ยอยาก เออนั่นนะ ก็สิแม่นล่ะเด้ เออแต่น้อยอยู่น้ำยาก็คือยานบ่บ้านนี้อยู่น้ำเกมบอลหลายแล้วก็สิคือเกมบอลมันบ่ โอ้ย
ไป
งามบ่
เลี้ยวขึ้นไปเวทีกับไพ่
เพิ่นน่ะ
งามก็โม่
งามบักคักเลยเตือระ
เป็นอย่างที่บ่งามล่ะเจ้าของเว้ย
นะ
ใครว่าบ่งามก็ผู้เสียหาย
ออกมาสูนางงามออกมา
เออ ไผสิว่า ไผสิเห็นขี่ดีกว่าใส่เนาะบ่ บ่
หลานออกมาเพื่อกับว่านางงามออกมาแล้ว
พุ่นน่ะโอ้ยเป็นยังล่ะ คันบ่งามเจียบอลสิมักติยายเลย
อ้ายแม่นบ่
แม่นแล้วโอ้
อีหลีบ่
โอ้ย
ปัดไปดงดงหลวงปัดไปเดินพระพาเนี่ย ยายบอกกันพ่อใจดีว่าซื้องัวตัวหนึ่งเด้อให้หมอลำใจเป็นรอยกินยายว่าหม
พุ่นน่ะปื๊ด อีพ่อว่าสิซื้องัวตัวหนึงให้หมอลำกิน ปาดว่าสปอร์ตตั้งแต่ลูกสาวคนได้เป็นนางเอกเนาะ ปานนั้นตัว เอ้ยน่ารักมากมายเลยค่ะกำลังใจ กินฮอดเด้คันยาข่อยยังอยู่กับจิมีแบบนี้ล่ะข่อย เออ เขาอยู่นี่เอาเขาไปหาลูกอ้าวเห็นไหมไปหาลูกเขยแล้วว่ะเออ
แน่นอนหลานเคยแน่นอน
แนนเคยแน่นอนอีหลีคอยการันตีล้านเปอร์เซ็นต์เลย
แห่ขันหมากแล้วไม่เห็นยายก็เห็นอันนี้ได้
เออ ก็ต้องเห็นเบิดหั่นแหละแจ็คกี้ก็สิไปอยู่มือแห่ขันหมากหันเออ แมนหั่นแหละไปแท้แน่นอน แห่ละเนาะ เป็นแท้เป็นแท้แน่นอน
ใดเป็นใดพี่น้องโอ้แจ็คกี้นี่นักชงนะครับชงมาตั้งแต่บอสบอยกับซอแอนแล้วบัดนี้มาชงคู่นี้นะครับเจมส์บอนด์กับน้องยาหยีบอกเลยว่าอีกเป็นหนึ่งคู่ที่ลุ้นลุ้นลุ้นนะครับแต่ว่าลุ้นฮอดปานนี้แล้วโอ้คือจังแจ็คกี้ว่าล่ะได้เป็นหลานเขยของยายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์บ่แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์แจ็คกี้ว่าล้านเปอร์เซ็นต์เอาแฟนคลับได้ยินแบบนี้ก็คงสิยิ้มได้ดีอกดีใจโอ้ยเจมส์บอนด์เพิ่นก็สิยิ้มปุยปุยเนาะน้องยาหยีก็ยิ้มเด้พี่น้องเบิ่งเด้อสังเกตเด้อเอามีความสุขนะครับเฮาเป็นแฟนคลับลุ้นกันไปเบิ่งกันไปบางสิ่งบางอย่างเฮาก็อย่าสะเพิ่มไปก้าวไกลปานใดเนาะครับเบิ่งไปเรื่อยๆมันแม่นมันก็สิแม่นล่ะพี่น้องถ้าโหหิวโหหิวพุ่นน่ะพี่น้อง